สวัสดีท่าน ตอนนี้โครงการติดตั้งผานเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย มี FC บางท่านบอกว่า โอ้ น่าจะยาก เพราะอะไรทุกท่าน ทำไมถึงยาก เพราะว่ามันต้องมีแรงกดว่าซั่นนะครับ ผมว่าไม่ยากนะ ง่ายกว่าด้านหน้าอีกนะครับ เพราะว่าด้านหลังมันมีไอ้ตัวตะแกรงตัวนี้อยู่แล้วนะทุกท่าน ก็ติดตะขอนะ ด้านหน้าเนี่ย FC ว่ายากไหม ไฮดรอลิกยกผานหน้าเนี่ย FC ว่ายากไหม ยากนะทุกท่าน แต่ด้านหลังง่ายกว่า ด้านหน้าเนี่ย มันทำยาก แต่ก็ทำได้นะท่าน สามารถกดลงดินได้นะ สามารถกดลงดินได้ มี FC บอกว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าผานมันต้องมีแรงกด แน่นอนครับ มันต้องมีแรงกด ไอ้ใบด้านหน้าก็เหมือนกัน มันต้องมีแรงกดนะ ไม่งั้นผมดันดินไม่เข้านะท่านนี่ ไม่งั้นผมเนี่ยจะดันดินไม่เข้า เพราะนั้นมันต้องมีแรงกดอะนะ เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะท่าน มันจะใช้หลักการเดียวกันกับด้านหน้า พอผมกดมันก็จะเข้าดินนะท่าน ดู จะใช้หลักการแบบเดียวกันเลย นี่ เวลาจะกดก็กดแบบนี้ นี่ ท่าน มันก็กดได้ใช่ไหม จะกดแค่ไหนล่ะ กดได้หมด นี่เห็นไหม กดได้ ยกได้ กดได้ทุกท่าน มันคือระบบทุ่นแรงนะทุกท่าน มันคือระบบทุ่นแรงแทนไฮดรอลิกนะฮะ มันคือระบบทุ่นแรงแทนไฮดรอลิก ส่วนด้านหลังผมก็ทำลักษณะเดียวกันนะทุกท่าน นี่ ด้านหลังผมทำแบบนี้นะครับ ทุ่นแรง เวลาเรากดยกขึ้นยกลงนะครับ ด้านหลังเนี่ยผมก็จะใช้ทุ่นแรงเหมือนกันนะครับ โยงไปด้านหน้านะท่านนี่ นี่เห็นไหม ยกผานหลังนี่แบบนี้ เวลาเราจะเอาลงก็เอาลงแบบนี้ แล้วก็ทำไอ้ที่กดแบบผานข้างหน้านะ เวลาเราจะกดเราก็กดอย่างนี้ทุกท่านนี่ กดแบบนี้มันก็จะเข้าดินนะทุกท่าน ยิ่งกดมันก็ยิ่งเข้านะ เพราะนั้นนี่ ผมจะทำตัวกดเนี่ย หรือว่าตัวยกเนี่ยอยู่ข้างหน้านะครับ หรือไอตัวคันโยกมันอยู่ข้างหน้า ไอตัวนี้เนี่ยเสร็จแล้วทุกท่าน ด้านหลังเนี่ย เสร็จแล้ว เหลือแค่ไปทำด้านหน้านะ ทำลักษณะเหมือนไอตัวคันโยกของไอพานโมเล่นี่แหละ ท่านมีตัวเกี่ยวเกาะเอาไว้ เอาไว้ยกค้างเอาไว้ สมมติว่าเราจะยกค้างแบบนี้ก็ยกได้อะนะ ถ้าเราอยากจะยกค้างก็ยกได้นะ เอา อันนี้ก็เป็นระบบที่ผมคิดขึ้นมาเองนะท่าน เวลาเราจะไถเราก็กดลงดินแบบนี้ อันนี้ผมเอาผานเดียวนะ เพราะอะไรทำไมผมถึงเอาแค่ผานเดียว เพราะว่าผมไม่ได้จะไปไถนา แต่ผมจะไถสวนนะครับ ซึ่งไถสวนเนี่ยมันต้องเป็นคล้ายๆเหมือนยกร่อง เวลายกร่องอ่ะเขาจะใช้เป็นผานคู่เนาะ ยกประกบกัน แต่ของผมเนี่ย ผมเอาผานเดียวนะครับ ไถด้านซ้ายแล้วค่อยมาไถด้านขวานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผานคู่เนี่ยมันทำยาก ผมก็เลยไม่ทำ ผมก็เลยทำเป็นผานเดียว ผานเดียวมันไปง่ายกว่า แล้วก็เวลาเราจะขุดร่องนะ เวลาผมจะขุดร่องน้ำมันง่ายท่าน เวลาผมจะไปขุดร่องน้ำหรือขุดอะไรแถวเนี้ยมันง่าย ผมก็เลยทำแค่ผานเดียวนะ ยกก็ง่ายเบาด้วย กดก็ดีนะ กดก็เข้าดินดี เพราะว่ามันแค่ผานเดียว กดอย่างเงี้ยเข้าริบๆเลยแหละ เอา นี่เบาด้วยทุกท่าน นี่เวลาเรายกก็เบา เห็นไหม ผมก็แค่เชื่อมเหล็กโยงไปข้างหน้านะท่าน ทำที่ยกเสร็จเรียบร้อย จริงๆต้องมีตัวปรับตรงนี้ด้วย ปรับองศาปรับอะไรให้ได้ แต่ว่าผมไม่มีเหล็กปรับองศานะ ก็เลยเอาเท่าที่มีไปก่อน เดี๋ยวถ้ามีเหล็กปรับองศาแล้วค่อยเอามาเปลี่ยนตัวนี้ คล้ายๆเอาน็อตหมุนขึ้นหมุนลงได้นะ เอาน็อตหมุนปรับได้ ปรับลึกปรับอันนี้ได้ อันนี้จะเป็นระบบบังคับด้วยมือเอานะท่านนะ เป็นระบบบังคับด้วยมือเอา เราอยากจะให้มันเข้าลึกเราก็กดลง เราถ้ามันขึ้นลึกเข้าลึกเกินเราก็ยกขึ้นมาหน่อย เป็นระบบอันนี้ด้วยมือเอานะครับ จะทำแบบนั้นเอา เพราะฉะนั้นก็น่าจะตอบโจทย์นะท่าน สำหรับการยกร่อง หรือว่าทำแปลงผักเล็กๆน้อยๆอยู่หลังบ้านนะครับ เวลาเราไถดินเนี่ยมันผานไถที่แถมมากับตัวรถเนี่ยมันจะเอียงใช่ไหมนะ มันต้องมีหางบังคับใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยไม่ต้องมีเพราะอะไร เพราะผมล็อกเอาไว้แล้ว เวลามันจมลงดินอ่ะ มันก็จะขยับซ้ายขยับขวาไม่ได้ เพราะว่ามันมีตัวล็อกไว้แล้ว ถ้าเป็นแถมมากับตัวรถไถเนี่ย มันจะไม่มีตัวล็อก มันจะเลี้ยวได้อิสระ แต่ตัวเนี้ยเราไม่ให้มันเลี้ยวได้อิสระ ถ้ามันเลี้ยวได้อิสระ มันจะไม่เข้า มันจะไม่เข้าดิน เราจะยกแบบนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำตัวบังคับให้มันนิ่ง เหมือนรถไถใหญ่นะ รถไถใหญ่เขาไอตัวหางมันก็ดิ้นไม่ได้ ตัวรถไถใหญ่มันยกขึ้นลงยัดได้เหมือนกัน ไอตัวนี้ก็เหมือนกัน ยกขึ้นแล้วก็ยกลง เหมือนรถไถใหญ่นะท่าน ยกขึ้นยกลงนะครับ เอา หวังว่าจะทำงานได้นะ ไถสวนนะ อันนี้ไม่ได้จะเอาไปไถลงนานะท่าน ถ้าลงนาไม่ได้นะ เพราะอะไร ถ้าลงนาเนี่ยน่าจะต้องได้ทำที่ยกให้มันสูงกว่านี้ ยกให้มันสูงกว่านี้ ถ้าจะลงนานะ ต้องยกให้สูงกว่านี้อีก แต่นี่ผมทำไว้สำหรับใช้บ้านผมเองนะ เนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะท่าน ผมก็ยังไม่รู้นะ ว่าจะไถได้หรือเปล่า FC บอกไม่ได้ เอาเดี๋ยวจะทำให้มันได้นะท่าน ผานไถเดี่ยวนะท่าน ถ้าเป็นผานไถเดี่ยวเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้เป็นผานลูกหมู แต่ของผมไม่มีทุกท่าน ไอ้ผานลูกหมูเนี่ยไม่มี เอาของที่มีมาทำดัดแปลงเอา ผานลูกหมูเนี่ยต้องซื้อนะ เพราะนั้นผมก็ไม่อยากซื้อ ผมก็ทำเอาเอง เอาหวังว่ามันจะใช้งานได้ ขนาดผานดันด้านหน้ายังทำได้เลยพี่น้องเอ้ย ผานไถนี่จิ๊บจิ๊บนะ รถไถดัดแปลงนี่ทำให้มันขับได้นี่ หลายคนนะทำนะ ทำได้ แต่ทำให้มันดันดินได้ แล้วก็ทำให้มันไถได้นี่ น้อยคนที่จะทำ ผมเห็นใน YouTube นะ เขาทำแบบรถไถเนี่ยเอาไว้ขับอย่างเดียวนะ ไม่มีตัวดันหน้า ไม่มีผานหลัง ผมเห็นเยอะอยู่คนทำนะ แต่ไอตัวดันหน้าเนี่ยไม่ค่อยมีใครทำนะ หายากคนที่ทำที่ดันหน้าได้นะ แทบจะไม่เคยเห็นเลยทุกท่าน ไอ้ผานดันหน้าสามล้อแบบนี้นะไม่มีนะ หายากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี่ล้อ แล้วก็ใส่ตัวดันดิน ไอ้สามล้อแล้วก็ดันดินแบบนี้นะจะไม่มี หายาก เอารอดูนะว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ ขนาดไอ้ผานดันด้านหน้า ผมยังทำได้เลยท่าน นับภาษาอะไรกับผานหลัง ผานหลังแค่เบาๆ ไม่ต้องมีไฮดรอลิกอะไรมากมาย ไม่ต้องใช้แรงกดเท่ากับด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยต้องใช้แรงกดสุดๆนะท่านมันถึงจะเข้า แต่ด้านหลังเนี่ยไม่ต้องแรงกดไม่ต้องมาก เพราะว่าผานมันเล็กนิดเดียว ผานมันแค่อันเดียว นี่ไงผมใช้ตัวล็อกนะท่านนี่ นี่ผมเอาตัวนี้นะมาเชื่อมล็อกนะท่าน มาเชื่อมล็อกเอาไว้เพื่อไม่ให้มันดิ้นนะ เวลาไอ้ผานมันลงดินเนี่ย มันจะดิ้น แต่มันจะเบี่ยงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เราล็อกไว้แล้วไม่ให้มันดิ้น เราอยากให้มันเอียงแค่ไหนเราก็ปรับเอา เอาหวังว่ามันจะไถดีนะ แล้วก็ใช้งานได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ พรุ่งนี้น่าจะจบนะท่าน วันนี้เนี่ยค่ำซะก่อนนะท่าน ไม่จบนะครับ ถ้ามีเวลา 1 วันเต็มๆเนี่ยทำได้อยู่ นี่มีเวลาแค่นิดเดียวเอง น่าจะทำแค่ 2 ชั่วโมงเองมั้งนี่ทำ 2 ชั่วโมงนะท่าน ได้ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะท่าน เหล็กที่ใช้ก็จะเป็นเหล็กปล้องอ้อยนะท่าน แล้วถอดเอาอะไหล่ของมันนี่แหละนี่ เอาไอ้ตัวเนี่ยเอาของมันนี่แหละสลักนี่ สลักนี่ก็เอาของมันนี่แหละมาทำดัดแปลงเอานะ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ